สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะ ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ เวลา 17:18 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลตรีโกซิเลเน่โมราเคซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐบอตสวานาประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐบอตสวานาประจำประเทศไทยพลตรีโกซิเลเน่มอราเคได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐบอตสวานาประจำญี่ปุ่นด้วย เวลา 17:22 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางชีเลเดนิเซ อากิล่าบาเลราซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลาประจำประเทศไทยนางชีเลเดนิเซ อากิล่าบาเรราเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐกัวเตมาลารับผิดชอบภารกิจด้านการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศการท่องเที่ยวและการค้าต่างประเทศมาก่อน เวลา 17:26 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายดาริอุสไกดิสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่สิงคโปร์สาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทยนายดาริอุสไกดิสได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์ด้วย เวลา 17:33 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวาลีด อาบูอาลีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐปาเลสไตน์ประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐปาเลสไตน์ประจำประเทศไทยนายวาลีด อาบูอาลีได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตรัฐปาเลสไตน์ประจำมาเลเซียด้วย เวลา 17:37 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาตูดอมฮอฟสกี้ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำประเทศไทยนายอาตูโดโมฮอฟสกี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปแลนด์ประจำมอนเตเนโกรมาก่อน เวลา 17:40 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเฟเดริโก อาเบโต กูเอโย กามิโลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันประจำประเทศไทยนายเฟเดริโก อาเบโต กูเอโย กามิโลได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโดมินิกันประจำสาธารณรัฐเกาหลีด้วย เวลา 17:51 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมุสตอฟา มะมูด มุสตอฟา เอลกูนีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอียิปต์ประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางออมเนยา อามัด มะมูด เอลกูนีภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 18:04 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโอวิคูโรมา โอโรกุลเจบะ เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 3 เวลา 13:25 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 3โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากคณะแพทยศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ บัณฑิตวิทยาลัย คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์และวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,524 คน และมีผู้แทนผู้สำเร็จการศึกษา เข้ารับพระราชทานอนุปริญญาบัตรมีผู้รับเหรียญรางวัลในหลักสูตร ปริญญาบัณฑิต 129 คน ผู้รับพระราชทานเงินรางวัลและทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล 25 คน รวม 3 วันมีผู้สำเร็จการศึกษา เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 9,620 คน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำการสร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อสร้างเสริมสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกกิจกรรมการวิจัยการจัดการเรียนการสอนไปตามยุทธศาสตร์หลัก 3 ประการคือผู้นำแห่งอนาคตวิจัยนวัตกรรมที่มีประโยชน์สูงเพื่อสังคมและการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมามหาวิทยาลัยได้รับการยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติและจากการผลักดันอย่างต่อเนื่องเป็นที่ประจักษ์ว่าทุกองค์คาพยพของมหาวิทยาลัยทางนิสิตและบุคลากรต่างตระหนักรู้ร่วมเปลี่ยนแปลงและเดินหน้าสู่การพัฒนาตนเพื่อให้เป็นบุคคลและองค์กรที่มีศักยภาพในการเรียนรู้และปรับตัวนับได้ว่าอยู่บนแนวทางของเป้าหมายที่มีร่วมกัน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุลนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ และกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธปฏิมาที่ระลึกในโอกาสครบ 50 ปีที่ทรงเป็นชาวจุฬาสำหรับพระพุทธปฏิมาองค์นี้จะสร้างขึ้นจากแก้วรัตนชาติพระเศียรประดับด้วยพระเกศทองคำรัศมีรูปเปลวไฟลงยาราชาวดีขนาดหน้าตัก 3 นิ้วคล้องสังวาลประดับอัญมณีทับทิมสีชมพู
ผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของนายดลลาเตะมะแซซึ่งเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ที่บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาตีมอสดียามูผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของนายโดลาเตะมะแซกำนันตำบลดอนทรายหมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเหตุเกิดบริเวณหน้ามัสยิดบ้านป่าไม้หมู่ที่ 1 ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 และได้ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามแล้ว การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของนายโดลลาเตะอย่างหาที่สุดมิได้